สวัสดีค่ะ นี่ช่องพี่เสือพาตะลอน Channel เราจะไปทำบุญกันนะคะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ วัดถ้ำโขง อ้วน
ตากล้อง
อ้าว ช่องพี่เสือพาตะลอนไปไหนกันวันนี้ ไปไหนคะ ไปไหนอ้วน ไปไหนหมวย <laughs> วันนี้ไปทำบุญค่ะ วันนี้ไปทำบุญ ชิคๆ นี่ไง เห็นเรา เห็นเอออยู่วันนี้ ชิคๆ อ้าว โอ้โห อะไรนี่ ค่ะ อันนี้ทางที่เราจะขึ้นวัดนะคะ ถึงแล้ว ไหน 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 อันนี้เขาเรียกอะไร ห้วยนางอ๋อ ห้วยนางอ๋อ อันนี้เรามาทำบุญที่วัดสำนักสงฆ์วัดถ้ำโขงนะคะ เพิ่นยังไม่ได้เป็นวัดเด้เนาะ อันนี้เรามาทำบุญในวันขึ้นปีใหม่ไทยสงกรานต์นั่นเอง แท่นนี้อนาคตจะมีพญานาคขึ้นมาอยู่นะคะ แท่นนี้ เป็นวัดที่ยังต้องการคนมาทำบุญเยอะๆ อยู่นะคะ ใครมีจิตศรัทธาอยากทำบุญบูรณะวัด มาได้ที่วัดถ้ำโขง อำเภออีหยัง เอาตำบลหยังเกาะ ตำบลหนองบ่อ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะ บ้านหนองขวางบ่ นี่ แอดก็อุ้มน้ำนะคะ เป็นวัดเพิ่งสร้างนะคะ จิตศรัทธาร่วมบุญได้ บ้านดงขวางตำบลหนองบ่ออำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนะคะ สำนักสงฆ์ถ้ำโขง
เออยางจ๋าเลยนี่ บ่ทันก็บ่ทาสิ บ่ทาไม่เอ๋นี่ก็บ่ฮอด อย่านะมอทัน มันเลื่อนเนี่ย
นี่ศาลาที่อาจารย์อยู่นะคะ นี่ศาลาใหม่ นี่ศาลาใหม่
เกิดบ่ทาบ่ทันท่านบอก
โอ้ไม้เพื่องามเลยเนาะ
เออเช่น
หลังคางามเลย
ไม่ว่าสิซื้ออันนี้แล้วบนนี้มักมัน
ศาลาหลังนี้นะคะศาลาหลังนี้ วันที่ 20 มิถุนายนปีนี้นะคะ 2564 เนี่ยศาลาหลังนี้ เดี๋ยว แอดแล้วก็ทาง ครอบครัวนะคะ ร่วมจัดถวายพระประธานองค์ใหญ่นะคะ หล่อด้วยทองเหลืองเพราะว่าทางวัดท่านไม่มี พระประธานนะคะ อันนี้ก็ถือโอกาสบอกบุญ สายบุญทุกท่านด้วยนะคะใครอยากทำบุญ ร่วมกันก็อนุโมทนาบุญได้วันที่ 20 เดี๋ยวแอดจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ 20 มิถุนาปีนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกันค่ะ ค่ะแอดจะพาขึ้นไปดูข้างบน โอ้ ไม้เป็นงามพะนอนนี่
เนี่ย ขาย
อ๋อ ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยววันที่ 20 เดี๋ยว ทางครอบครัวแอดมินก็จะ นำพระประธานมาถวายนะคะหน้าตัก 40 นิ้ว นี่ตรงนี้เลย
แล้วมาเออได้เก่ง เป็นยังบ่แล้ว ค่ะ
นี่บงเบิ่งพระ
<laughs> อันตรายได้พร้อมกันยังใหม่อยู่ดอก
โอ้ยมันเป็นหยังคุณรถ มีแต่ไม้แดงทั้งหมดเบิ่งเนาะ มีแต่แก่นทั้งหมด
สูงสูง ข้างบนตรงนี้นะคะเห็นปะ ข้างบนที่เราถ่ายให้ดูนะคะเป็นกุฏิของ อาจารย์ท่านอยู่ข้างบนนะคะนี่ นี่เด้ขวดน้ำค่ะ
พอเมื่อถูก
ไม่ยัง แพะ ไว้มันไล่ <laughs> แพะ แพะไล่
ตอนลงมาข้างแว้มึงอยู่แพะมันก็ไล่เอาแหละ
บ่ หายได้บาทนี้ ลงมาได้วันนี้แพะไล่บาทนี้ ฮันมันบ่เฮอลงละฮะ ฮันมันไล่แล้วล่ะฮะ เอารถมาปีแม่ปีแม่รถมา ปีปีปี
แม่เล่นนิชากับสนุกกว่าแพ้กัน